คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writer ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับนักเขียนที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ต้องเรียกว่าเป็นบุคคลระดับเจ้าพ่อครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเกินจริงนะครับคุณผู้ฟังครับเพราะหลายๆท่านคงจำได้ว่าตลอดรายการของเราที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็มีนักเขียนหลากหลายแนวหลากหลายรุ่นมาพูดคุยกันครับแล้วก็จำได้ใช่ไหมครับว่าเรามีนักเขียนในแนวหนังสือที่เกี่ยวกับสยองขวัญเรื่องหลอนๆทั้งหลายเนี่ยมาพูดคุยกับเราประปรายนะครับแล้วก็มีคุณผู้ฟังสอบถามมาว่าเมื่อไหร่จะเชิญเจ้าพ่อนิยายสยองขวัญแห่งยุคนี้มาพูดคุยกันสักทีวันนี้ครับคุณภาคินัยให้เกียรติมาพูดคุยกับเรานะครับในเรื่องราวของเส้นทางการอ่านการเขียนของเขาผลงานที่ผ่านมารวมถึงผลงานเล่มล่าสุดซึ่งมีข่าวว่าจะออกในเดือนตุลาคมในงานสัปดาห์หนังสือนี้นะครับรวมถึงอาจจะเป็นแพลนสำหรับปีหน้าและนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวต่างๆที่เชื่อว่าแฟนๆ FC ของคุณภาคินัยเนี่ยอยากฟังแน่นอนนะครับตอนนี้คุณภาคินัยอยู่ในสายกับเราเราจะไปพูดคุยกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ยินดีมากครับ
ครับผมถ้าอย่างนั้นนะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเพราะว่าผมเชื่อว่า FC คุณภาคินัยเนี่ยฟังอยู่ตอนนี้แน่ๆนะครับเริ่มต้นเลยกันแล้วกันครับว่าคุณภาคินัยเนี่ยเริ่มต้นเส้นทางการอ่านการเขียนของตัวเองยังไงครับ
จริงๆเป็นคนชอบอ่านชอบเขียนมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับ
ครับผม
ครับก็สมัยเรียนเวลา ที่โรงเรียนมีกิจกรรมเขียนกลอนเขียนเรื่องสั้น เขียนบทจักรวาอะไรครับผมก็จะ ร่วมประกวดด้วยเสมอครับแล้วทีนี้พอ เรียนจบมาปุ๊บก็ เคว้งอยู่พักหนึ่งครับว่าจะทำอะไรดีครับก็พอดีมีโอกาสได้ไปทำงานเขียนบทละคร
ครับ อ๋อครับผม
ที่บริษัท RS ครับก็เลย ทำให้ เรียนรู้การเขียนบทละคร เขียนเรื่องสั้นเขียนนิยายครับก็เลย เอาความรู้ทางด้านการเขียนบทละครครับ มาดัดแปลงเป็นเขียนนิยายก็เริ่มส่งตามนิตยสารเธอกับฉัน อะไร ขายหัวเราะอะไรครับ ก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆจนมาเขียนเป็น นิยายเรื่องยาวส่งสำนักพิมพ์ครับ
ครับ ครับผมแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นแนวสยองขวัญใช่ไหมครับ
หลากหลายครับ ทั้งแนวสยองขวัญแนวรักวัยรุ่น
อืม
แนวเพื่อชีวิตอะไรครับเขียนหมดเลยครับ
อ๋อครับผม เออแล้วอะไรที่ทำให้เส้นทางของการเขียนแนวสยองขวัญนี่มันชัดขึ้นครับ
เพราะว่าคนที่ทำให้ผมอยากเขียนแนวนี้คือคุณสรจักรครับ
อ๋อคุณสรจักรนะครับ
ใช่ครับ
อืม มีเล่มไหนที่เป็นเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจแบบจริงจังเลยไหมครับ
มีเซต ศพใต้เตียงศพ
อืม
ท้ายรถครับ
ครับผมโอ้โฮนี่แสดงว่าเป็นแฟนตัวยงของคุณสรจักรเหมือนกันนะครับอืม
อ่านมาตั้งแต่สมัยม.ต้นนะครับ
ครับผมครับผมนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจวันหนึ่งเราอยากจะทำให้ได้อย่างเขาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับผมเนี่ยเวลาก็พิสูจน์แล้วนะคุณผู้ฟังนะว่าตอนนี้ภาคินัยก็สามารถที่จะมีผลงานออกมานับคร่าวๆนี่เกือบ100แล้วใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นครับ
ครับผมครับผมอะคราวนี้อยากจะพูดถึงผลงานชิ้นไหนเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆรักผลงานทุกชิ้นครับเพราะว่า
ครับผม
ผลงานแต่ละชิ้นก็จะ สะท้อนถึงวุฒิภาวะในช่วงนั้นๆนะครับ
อืม
อย่างตอนวัยรุ่นก็จะแบบว่า แนวโหดเลือดสาดอะไรอย่างนี้ครับ
อือ ครับ
แบบว่าเอาความรุนแรงอะไรครับ
อา
แต่พอโตมาหน่อยก็จะแบบว่าเริ่มมีเหตุผลขึ้นเริ่มใช้อารมณ์น้อยลง
อืม ครับผม
ดูความเป็นจริงของสังคม ก็เลยนิยายแต่ละเรื่องก็คือจะสะท้อนช่วงชีวิตในช่วงนั้นๆนะครับ
อืม ครับผม
มันก็เลยบอกไม่ได้ว่าชอบเรื่องไหนที่สุดหรือว่าเรื่องไหนดีสุดอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม ครับมีเล่มไหนที่ประเภทโอ้โฮสาหัสสากรรจ์เหลือเกินมีไหมครับ
จริงๆเขียนยากทุกเรื่องแต่ว่า
อ๋อ
ถ้ายากจริงๆก็คือเล่มแรกครับเล่มแรกแนวสยองขวัญก็คือ
ครับ อ๋อครับ ครับผม
นางชฎาครับ
อืม
ก็เป็นเล่มที่สร้างชื่อให้คนรู้จักครับ
ครับ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันโหดมันหินที่สุดครับ
เรื่องนี้ก็คือเราต้องพิสูจน์ตัวเองว่า มันสามารถขายได้ครับเพราะว่าเป็นเล่มแรกของสำนักพิมพ์โซฟาที่เป็นแนว สยองขวัญครับ
อ๋อครับผม
ตามปกติเขาจะทำแต่แนวรักครับ
ครับ
มีผมก็เลยแบบว่าลองไปเสนอดูว่า อยาก เขียนแนวนี้เขาอยากลองสู้ไปกับเราไหมอะไรครับ
อืม ครับผม
แล้วเขาก็ลองก็ มันก็ตอบรับดีจนสุดท้ายสำนักพิมพ์โซฟาก็กลายเป็นแนวสยองขวัญครับ
อืมนะก็กลายเป็นแบรนด์เป็น signature ของโซฟาแล้วพูดถึงโซฟาเนี่ยแนวอื่นไม่มาต้องแนวนี้เท่านั้นใช่ไหมครับนี่ต้องเรียกว่าภาคินัยเนี่ยเป็นคนเปิดเส้นทางให้กับแนวทางหนังสือสยองขวัญเลยนะแล้วทุกวันนี้คนอ่านก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ก็เรื่อยๆครับก็พอมี
ครับผม
ก็พอมีกลุ่มแฟนคลับอยู่ครับ
แน่นอนนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเอาล่ะคราวนี้แต่ผมยังไม่ไปจากนางชฎานะกลับมาที่นางชฎาก่อนนะครับ
ครับ
แรงบันดาลใจที่เราอยากจะเขียนเรื่องนี้เนี่ยมันมาจากไหนครับ
มันมาจากการที่เราชอบอ่านหนังสือแนวนี้ครับแล้วก็
อืม
ชอบดูหนังแนวนี้
ครับ
แต่เรารู้สึกว่าเราอ่านแล้วแบบว่า มันไม่ได้ดังใจเลยทำไม มันเล่มก็แบบว่าเขียนแล้วเยิ่นเย้อจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
เราเลยอยากจะเขียนเราเลยอยากจะเอาความรู้ ในการเขียนบท ของเราครับมาประยุกต์กับนิยาย
อืม ครับ
ทำให้ นิยายมัน กระชับแล้วก็อ่านแล้วเหมือนดูหนังมากกว่าที่จะอ่านเป็นหนังสือครับ
ครับ อ๋อ ครับครับเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะคุณผู้ฟังนะเทคนิคทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงเข้าหากันจริงๆนะครับอย่างคุณภาคินัยเนี่ยมีพื้นฐานมาจากเรื่องของการเขียนบทเนี่ย
ครับ
มันก็เชื่อมโยงมาถึงตรงนี้แล้วผมชอบมากเลยนะที่คุณภาคินัยบอกว่ามันเป็นเหมือนกับการให้คนได้ดูหนังเรื่องหนึ่งนะฮะบางทีถาอ่านเนี่ยมันก็เว่นเวอร์มันก็เยินเยอะไปนะครับอันนี้พยายามที่จะทำเหมือนการตัดเป็นฉากๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค้รับ ใช่ครับ
นะฮะสำหรับนางชฎาก็เราก็ชัดเจนแล้วว่าที่มาที่ไปของมันยังไงแล้วก็เป็นเรื่องที่สร้างชื่อให้กับภาคินัยด้วยสร้างชื่อให้กับโซฟาด้วยนะครับตรงนี้ก็ผมเชื่อว่า FC รู้จักกันดีแน่นอนแล้วถ้าใครรู้จักภาคินัยแล้วไม่เคยอ่านนางชฎาเนี่ยผมว่าคงจะแปลกๆนะฮะต้องเริ่มต้นจากเล่มนี้ทั้งนั้นเลยนะแล้วคราวนี้มีอย่างหนึ่งก่อนจะไปถึงผลงานเล่มล่าสุดเท่าที่ผมรู้จักงานของภาคินัยมาเนี่ยนะฮะจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยก็คือการตั้งชื่อแม่อยากทราบจริงๆครับว่าเรามีแรงบันดาลใจหรือเรามีเทคนิคในการตั้งชื่อเล่มยังไงครับเนี่ย
<chuckles> ครับ จริงๆผมชอบตั้งชื่อง่ายๆครับ
ครับ
แต่ง่ายให้แบบว่า ให้มันจำอะครับ
ครับ
ไม่ชอบใช้ศัพท์ยากๆเพราะว่าส่วนตัวเองก็ ไม่ชอบอ่านหนังสือที่แบบว่า ยากๆครับ
อืม
ชอบอ่านที่แบบว่า เข้าใจแล้วก็ย่อยเลยครับ
ครับ
ไอ้พวกที่แบบว่าภาษาแบบว่า ยากๆครับผมไม่ค่อยตั้งเพราะว่าเชื่อว่าคนอ่านของผมเขาชอบความเรียบง่ายของชื่อของเรื่องครับ
เนี่ยน่าสนใจคุณผู้ฟังครับคือถ้าเป็นเรื่องที่ภาษาสวย ชื่อเรื่องที่เป็นภาษาสวยภาษาสูงๆเนี่ย ก็อาจจะมีลูกค้าจำนวนหนึ่งใช่ไหมฮะมีคนชอบกลุ่มหนึ่งแต่กลุ่มที่ชอบแนวภาคินัยก็จะชอบชื่อแบบเนี้ยนะฮะแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับการสร้างเสน่ห์นะคุณผู้ฟังนะมันก็ไม่ใช่คำทื่อๆนะแต่มันมีลูกเล่นมันมีกลมันมีอะไรต่ออะไรที่ทำให้คนเห็นแล้ว
ครับ
ต้องหันกลับไปอ่านอีกครั้งหนึ่งหันกลับไปมองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เป็นการเชื่อมกับเรื่องของเนื้อหาเป็นการเชื่อมกับเรื่องของภาพประกอบบนหน้าปกแล้วก็สร้างความน่าสนใจให้กับเรื่องราวเหล่านั้นนะครับผมว่าเนี่ยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของงานภาคินัยนะครับอ้าวไหนๆก็พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะนอกจากเรื่องนางชฎาแล้วก็มีอีกหลายเรื่องแหละนะครับผมรู้นะครับว่าคุณผู้ฟังที่เป็น
ครับ
FC ของคุณภาคินัยเนี่ยคงอยากจะพูดแหละว่าต้องเป็นเรื่องนั้นต้องเป็นเรื่องนี้เอาไม่เป็นไรครับถ้าอยากจะแนะนำยังไงก็พิมพ์มาข้างใต้คอมเมนต์นี่ก็แล้วกันนะฮะจะได้ ช่วยกันแบ่งปันนะครับคราวนี้มาถึงผลงานล่าสุดเลยครับเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมที่จะออกในงานสัปดาห์หนังสือเดือนตุลาคมนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมแย้มให้เราฟังนิดนึงได้ไหมว่าเรื่องอะไรยังไงหรือสปอยได้ไหมเท่าที่ได้กันแล้วกันนะครับ
ได้ครับได้ครับตอนนี้
ครับผม
กำลังอยู่ในกระบวนการทำครับ
ครับผม
ชื่อเรื่องว่าเกาะตุ๊กตาตายครับเป็นเรื่องที่จะเขียนเป็นโทน โทนฝรั่งครับ
ครับ
ก็คือตัวละครจะเป็นชื่อฝรั่งนะครับ
อ๋อ
บ้านเมืองจะเป็น เมืองสมมุติ
ครับ
ขึ้นมาครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นเรื่องของ เราเคยรู้สึกว่า คนเราเนี่ยเวลาตายไปแล้วเนี่ยก็ถูกฝังนะครับถูกฝังถูกเผาแต่ถ้าเกิดว่า
ครับผม ครับ
ตุ๊กตาหรือว่าของเล่นเนี่ยถ้าเจ้าของเขาเลิกเล่นแล้วเนี่ย
อา ใช่ๆครับ
มันจะไปอยู่ที่ไหน ครับเพราะว่าคงไม่มีใครเอามาเผาหรือว่าเอามาฝังอะไรครับ
ใช่ครับ
ก็เลยคิดว่า มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ ที่คิดถึงข้อนี้ก็เลย
อ๋อ
สร้างเกาะขึ้นมาเกาะที่เอาไว้ทิ้ง
ครับ
ตุ๊กตาที่ไม่มีใครเล่นครับ
ครับ
แล้วมันก็จะมีเรื่องราวซ่อนอยู่ในนั้นครับ
อยากรู้ต้องไปอ่านแล้วล่ะครับคุณผู้ฟังครับเดือนตุลานะฮะอีกอึดใจเดียวนะฮะเราก็จะได้ต้อนรับผลงานชิ้นล่าสุดของคุณภาคินัยนะฮะเกาะตุ๊กตาตายน่าสนใจนะฮะแค่ชื่อนะอย่างที่เราพูดไปนะแค่ชื่อก็ทำให้เราจินตนาการไปถึงเนื้อหาได้แล้วนะและยิ่งฟังเรื่องย่อจากคุณภาคินัยเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับว่าคนที่เป็น FC อยู่แล้วหรือคุณผู้ฟังที่อยากจะอ่านเรื่องแนวนี้เพื่อเป็นการศึกษาพล็อตเพื่อเป็นการศึกษากลวิธีการเขียนเนี่ยต้องอ่านครับนะมีคิวจะไปแจกลายเซ็นเมื่อไหร่ยังไงก็ส่งข่าวเราด้วยนะครับก็เราจะได้ติดตามกันนะฮะแล้วคราวนี้ถามไปถึงปีหน้าว่ามีแพลนสำหรับปีหน้าหรือยังครับ
ได้ครับ ครับ ก็เริ่มวางไว้แล้วครับ
อืม
แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่า เรื่องไหนจะก่อนหรือว่าจะหลังครับจะต้องดูกระแสแล้วก็ดู
ครับ
ทิศทางของตลาดก่อนครับ
ครับผมในใจมีสักกี่เรื่องสำหรับปีหน้าเนี่ย
ปีหน้าน่าจะประมาณ 4-5เรื่องครับ
โอ้โฮนะฮะ4-5เรื่องปีหนึ่งมี12เดือนคุณผู้ฟังครับเอา4เรื่องเอา4หารก็พอนะครับอย่าถึง5เลยนะครับเอา4ไปหารเนี่ยเรื่องหนึ่ง3เดือนนะคุณผู้ฟังนะนี่แค่คร่าวๆนะครับยังไม่รวมถึงเวลาในการจัดพิมพ์ในการอะไรต่อมิอะไรอีกนะผมถามจริงๆอะคุณภาคินัยระหว่างวันเนี่ยคุณภาคินัยใช้เวลากับการเขียนมากน้อยแค่ไหนครับ
<chuckles> จริงๆผมจะเน้นเขียนตอนกลางคืนครับ
อืมครับ
วันหนึ่งก็จะมัน จริงๆผมเนี่ยถือว่ายังน้อยนะครับน้อยกว่าเพื่อนนักเขียนเยอะ
ครับ ครับ
ครับคนอื่นเขาแบบว่าเขาขยันกันมากเขาพิมพ์ไวครับผมค่อนข้างจะช้าครับ
อ๋อครับผม
เพราะว่า พิมพ์ไปด้วยกินไปด้วยเล่นไปด้วยเลยครับ
อ้อๆเออ
ผมไม่ค่อยแบบว่าซีเรียสแบบว่าต้องแบบ จริงจังอะไรมากมายครับก็คือ
ๆครับครับ
จะทำไปด้วยก็ทำให้ตัวเองผ่อนคลายด้วยครับไม่งั้นมันจะเครียดเกินครับ
ครับผม ใช่ถ้าโหมมากเกินไปนะปั่นต้นฉบับไม่ลืมหูลืมตาบางทีวูบได้นะครับ
ใช่
อืม
แล้วงานมันจะแบบว่ามันจะแข็งนะครับ
ครับ
สำหรับ ผมเรียกว่าแข็งก็คือ
อา
มันจะไม่ได้มีอารมณ์ร่วมกับคนเขียนนะครับ
ใช่ ใช่ๆมี
ก็คือ ใช่ก็คืออยากให้แบบว่าเขียนไปด้วยผ่อนคลายไปด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ครับอืมนะน่าสนใจนี่เป็นเทคนิคที่ดีมากเลยนะคุณผู้ฟังนะคือก็อย่างที่ว่าบางคนเนี่ยเอาเป็นเอาตายจริงๆนะครับโดยเฉพาะเวลา deadline ใกล้เข้ามาเนี่ยนะครับก็ทำให้เร่งเขียนนะครับหรือบางคนเนี่ยโอ้โฮตั้งใจไว้ในใจนะว่าวันนี้ต้องให้ได้เท่านั้นเท่านี้หน้าหรือให้ได้กี่คำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการบีบตัวเองเกินไปในบางกรณีมันใช้ได้นะสูตรแบบเนี้ยแต่ว่าในบางกรณีเนี่ยผมชอบนะอย่างที่คุณภาคินัยบอกเออพิมพ์ไปกินไปหรือมีช่วงผ่อนคลายบ้างออกไปชมธรรมชาติบ้างหรือฟังเพลงบ้างเอาหน้าออกจากหน้าจอบ้างอย่างเงี้ยครับน่าสนใจนะครับ
ใช่ครับ ผมเคยเป็นมาแล้วครับแล้วก็เคยแอดมิดจนเกือบ
ครับผม อ๋อ
ตายมาแล้วครับ <chuckles>
ครับครับนะก็ขอให้รักษาสุขภาพนะครับเรายังต้องการอ่านงานของภาคินัยอีกเยอะๆนะครับนะเนี่ยเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งคุณผู้ฟังครับสุขภาพก็สำคัญเรื่องของการงานก็ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยวิธีการแบ่งเวลาอย่างคุณภาคินัยเนี่ยน่าจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับนักเขียนทุกคนนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะและคราวนี้ครับจริงๆเราคุยกันมาหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานก็ดีที่ผ่านมานะครับผลงานล่าสุดรวมถึง
ครับ ครับ ครับ
plan ของปีหน้าคราวนี้ทราบว่าเขียนงานเป็นเล่มรวมกับนักเขียนคนอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม เล่าให้เราฟังนิดหนึ่งครับ
อย่างเล่มล่าสุดที่กำลังเปิด pre-order อยู่ครับคือ
ครับ
ชื่อว่า นรกแปดขุมครับ
อาครับผม
เขียนกับเพื่อนนักเขียนของโซฟาครับ8 คนครับ
ครับ ครับผมแล้วคุณภาคินัยได้ขุมไหน
ได้ขุมแรกเลยครับ <chuckles>
โอ้โฮ นะหนักกว่าเพื่อนเลยใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ ที่จริงแต่ละขุมก็น่ากลัวต่างนะครับกันครับเพราะว่ามันจะมีแบบว่า
ครับผม
กิมมิคของแต่ละขุมอะครับ
ครับผม
ซึ่งต้องอ่านเองครับ
ต้องอ่านเองนะแต่ว่าลองไปดูนะครับว่าขุมที่คุณภาคินัยได้รับผิดชอบในการเขียนเนี่ยจะไว้สำหรับคนที่ทำบาปประเภทไหนนะครับและคุณภาคินัยเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
จะพาผู้อ่านไปรู้จักกับนรกขุมนั้นๆได้ยังไงนะผมเชื่อนะว่านี่ ฟังดูเท่าที่ผมฟังจากนักเขียนหลายคนนะครับโอ้นี่มันพระมาลัยโปรดสัตว์นรกชัดๆเลยนะเป็นของยุคศตวรรษที่21เลยเป็นผมจะเรียกว่าเป็นพระมาลัยศตวรรษที่21ก็ได้นะพาไปทัวร์นรกใช่ไหมฮะ
<chuckles> ครับ ใช่ครับ
นะน่าสนใจจริงๆคุณผู้ฟังครับนอกจากหนังสือที่คุณภาคินัยเขียนเองแล้วเนี่ยเรื่องรวมแบบนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นการรวมเอา มือระดับต้นๆแนวหน้าของวงการในแนวนิยายสยองขวัญนะครับมาเขียนร่วมกันเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและต้องสนับสนุนกันนะครับดีครับดีครับผมเชื่อว่านี่จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งของการเขียนงานทำนองนี้นะครับเอาละครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วไม่อยากรบกวนเวลาพักผ่อนของคุณภาคินัยนะครับเอาเป็นว่าในช่วงท้ายเนี่ยอยากจะขอคุณภาคินัยช่วยฝากถึงเพื่อนๆนักเขียนนักอยากเขียนรวมถึงอยากจะฝากอะไรถึงคนอ่านเชิญเลยครับ
ครับ จริงๆช่วงนี้ผมได้รับ คำปรึกษาจากเพื่อนๆนักเขียนเยอะครับ
ครับผม
เรื่องว่า ทิศทางในการเขียนหนังสือเนี่ยมันเปลี่ยนไปครับ
ครับ
จากที่เคยออกเล่มก็จะเป็นอ่านอีบุ๊กขึ้นมากขึ้น
ครับ
ก็เลยอยากให้นักเขียนทุกคนอ่ะ ค่อยๆปรับตัวครับ
ครับ
สำหรับการเขียนสายเล่มแบบผมครับ
อืม
ก็คือจริงๆเราต้องยอมรับว่าโลกมันเปลี่ยนไปครับ
ครับ
คนอ่านหนังสือ แบบเล่มน้อยลงเราก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยแต่ในการเปลี่ยนเนี้ยเราก็ต้องทำให้ผลงานน่ะ
ครับ
ยังมีมาตรฐานแบบเล่มอยู่ไม่ใช่ว่าไปเขียนแบบอีบุ๊กแล้วแบบว่าจะเขียนชุ่ยๆเลยครับ
อ้อใช่
มัน จะทำให้งานของเราดูแย่ครับ
ครับ
เราอยากให้ เปลี่ยนแค่แพลตฟอร์มแต่ว่าอยากให้คงรักษาคุณภาพเอาไว้แบบเดิม
อืม
ครับเพื่อให้คนอ่าน รู้สึกว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันเป็นแบบสิ่งจรรโลงใจมากกว่าแบบว่าอ่านไปง่ายๆนั่นแหละซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าแบบว่า
ใช่
เราคนเขียนอ่ะเราตั้งใจเขียนมากครับ เราอยากให้คนอ่านมีความสุข
ใช่
มากกว่าที่จะอ่านแล้ว อ่านทิ้งอ่านขว้างอ่านแล้วบ่นว่าโอ๊ยเขียนอะไรเนี่ย
ครับ
นะครับก็อยากให้เพื่อนนักเขียนทุกคน ปรับตัวสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงครับแต่ว่าขอให้ยังคงคุณภาพของการเขียนไว้แบบเดิมครับ
ครับ อืมครับ
คนอ่านนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะแจ้งเป็นระยะๆครับ
ครับผมนะก็ติดตามผลงานคุณภาคินัยได้นะครับข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆนะติดตามทาง Facebook ก็ได้หรือทางเพจของสำนักพิมพ์ก็ได้นะครับรวมถึงถ้ายังไงเนี่ยถ้าคุณภาคินัยมีข่าวคราวอะไรจะส่งผ่านมาทางรายการของเราก็ได้นะครับเรายินดีเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ให้นะครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณภาคินัยจริงๆครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่เราได้ข้อคิดเราได้มุมมองต่างๆมากมายนะครับก็รักษาสุขภาพนะครับเราเป็นกำลังใจให้สำหรับการเขียนงานดีๆออกมาให้เราได้อ่านต่อๆไปนะครับขอบคุณจริงๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณเช่นกันครับ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ